เห็นคน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 นะครับตอนนี้เรามาภารกิจด่วนนะครับกับจ่าตั๊กนะครับวันนี้
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราไปไหนจ่าตั๊ก
เดี๋ยวนี้มา ดูสถานที่นะครับพรุ่งนี้
สถานที่นะครับ
วันที่ 14 นะครับ เราจะมี conference กับ ท่านผบ.นตพ.
อทนะครับ
ครับผม
อยู่ส่วนกลางนะครับเดี๋ยวให้ดู
ท่าน นะครับ
นะครับผมโอ้นี่นะครับ
ขอดูพื้นที่จริงนะครับ ขอดูพื้นที่จริง
ดูครับน้ำท่วม อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
น้ำสูงมากนะครับ อันนี้บ้านดอนแดงครับ
ดอนแดงตำบลดอนหัน
ครับผม ดอนหันครับผม
จังหวัด
ขอนแก่นนะครับขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับ เราไปค่อยๆนะครับดูนะครับ
นี่คือตลาดสดนะครับ ตลาดชุมชน
โอ้ ดูนะครับน้ำเลย โอ้มันขึ้นซัดเลยนะครับ
ถึงหัวเข่าเลยนะครับ น้ำสูงมาก รถกระบะข้างหน้าครับครึ่งล้อกระบะ
ดูครับเนี่ยกระสอบทราย กั้นน้ำไว้นะครับ เอาเดียว โอ้มาดูมาเล่นน้ำ อันนี้ไปวัดเราจะเลี้ยวขวานะครับ วัดโพบัลลังก์ ให้กำลังใจแม่นะครับเดี๋ยวเราจะให้กำลังใจชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะครับ นี่นะครับ แม่ไปใส่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า
ไปใส่เนาะ
จะไปเลี้ยงวัวจ้า
เอาเรื่องว่า
อ๋อสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
วัว ค่ะค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ๆครับ
งัวอยู่ทางบ้านท่าแร่พอเราความน้ำความในมาซุมื้อ
โอ้โหดูนะครับน้ำ เชี่ยวนะครับ ไม่ได้นะโอ้โหดูน้ำ รถไปได้ปะ รถไปได้อยู่ปะ ฮะ
อายุ
รถแล่นลงได้ปะรถ
ครับ
เข้าทางไหน เข้าทางไหนได้เนี่ย สิไปวัด อ๋อซอยบางหันนี่ป่ะ อ๋อดูน้ำครับ ไปได้ปะ เอาตรงนี้เลย ดูน้ำนะครับ PFC นะครับดูน้ำนะครับ โอ้ดูน้ำแห้งครับเป็นน้ำโอ้มันเป็นโศกว่างั้นน่ะลงแห้งเลย น้ำซ้อนเนาะ ทางน้ำไหล นี่ทางน้ำไหลนะเมื่อกี้เป็นหลุมนะครับ
ถ้ารถเล็กเนี่ย
ลงเลยครับ เก่งน่าจะติด โอ้ได้ปลาบ่นะได้ปลาบ่นะ โอ้ลืมเบิ่งอยู่มือแล้ว โอ้ได้ปลาแล้วครับเนาะ
ปลาตัวใหญ่เลยไปพาไปดูครับพาไปดู
ปลาตาตำ ตาตำบ่เนี่ย
น่าจะไม่ใช่ตาต่ำแล้วนะ
ก็คือปลาบึกบ้านเฮาแต่ว่า
น่าจะพี่บึกเลยนะ
นี่นะครับโห ความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับวันนี้เราจะพามา สู้ๆนะพ่อ
ครับ
นี่นะครับให้กำลังใจกันนะครับให้กำลังใจกันคนไทยด้วยกัน โอ้มันปลาเพิ่งปลาเราถือปลานะ เดี๋ยวนี้เนาะถาม
ใส่ไหนพี่ใส่ไหน ใส่นี่บ่
โอ้ปลายังอ่ะปลายังอ่ะ
ปรากฏครับโอ้ปรากฏปรากฏข้างบ่โอ้โหตัวใหญ่นี่ปรากฏข้างว่าปรากฏข้าง
โอ้เราเดี๋ยวมาเจอแม่กลุ่มแม่กลุ่มนี้อีกแล้ว โอ้ดูครับ กระจกแตกนะครับบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะครับเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ
เดี๋ยวสิไปวัดสิไปหาเจ้าหน้าที่พวกผมที่มาซอยน้ำท่วมครับแม่ พวกผมเป็นนายวัฒนาครับ ครับแม่ครับ
แจกของแม่เลยเด้อของแม่นี่นะ
ครับความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
เขาเส้นไหนเขาเส้นนี้ในตรง เขาเส้นไหนเนาะนี่วัดไหน นี่เขาเส้นโน้นบ่
ครับตรงอีกตาม GPS เราตาม GPS นะครับตอนนี้ ตอนนี้เราตามหาวัดอยู่นะครับเพื่อที่จะไปสมทบกับกำลังพลที่มาเป็นส่วนล่วงหน้านะครับ เพื่อที่จะเตรียมการทำ conference นะครับ
VTC วันที่14
VTC Conference
นายไม่ได้ลงมานายก็มีความ ห่วงใยนะครับ
ความห่วงใยประชาชน อ้าว ถามต้องถาม
ถามแล้วครับ
เจอแต่น้ำนะครับ
ไปทางไหน เข้าได้หรือ
ไอ้วัดไปทางไหนวัด นี่นะครับก่อนเข้าวัดนะครับก็มีคณะ ตำรวจนะครับ มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้กำลังใจยายกันนี่ครับ ยายสวัสดีครับ โอ้ดูยายนะครับบ้านยายอยู่สูงนะครับ ยายปลอดภัยบ้านยายอยู่สูงนะครับ ตำรวจโบกแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปให้กำลังใจนะครับยายสู้ๆนะครับยายอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าอายุเยอะแล้วเนาะ ตอนนี้เรา อ๋อรถขยะว่าอยู่ มีกลิ่น ตำรวจทางหลวงนะครับ เลี้ยวไปแล้วทางหลวงเลี้ยวไปแล้วเราต้องตามทางหลวงแน่นอนเลยเนี่ย เราต้องตามแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
โอเคไปเจอกันที่วัดนะครับ นี่ตามเป็นขบวนเลย นี่นะครับดูนะครับ ตอนนี้ เรามาถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับ อันนี้เป็นถุงยางชีพนะครับจากหลายๆหน่วยงานนะครับ ที่เข้ามาร่วมกันนะครับ ก็มีทีมงานทหารของเรานะครับ
เลื่อนมาทางนี้
อันนี้ของ เทศบาลนะครับดอนหัน โอ้นี่นะครับทีมงานเราสวัสดีครับพี่ จ่าโยนะครับ โจ โอ้คนเยอะมากครับสวัสดีครับ สองคน อ๋อมีทางหลวงมาด้วยนะครับฮะ
มันจะอัดคลิปเมื่อกี้
จัดเลย พี่โจอยู่ไหนพี่โจ
ใส่เสื้อชูชีพ
อ๋อ จะตักเหรอ มีตำรวจมาด้วยนะครับ ตำรวจน้ำนะครับ
เอารูปภาพป่ะจะจัดให้
ดูได้นะ
นี่ครับหมู่โจนะครับมันซุ่มอะไรอยู่นี่ครับ
โอ้โหนี่ครับจ่าM นะครับมาเป็นกำลังเสริมนะครับเป็นกำลังเสริม
ภารกิจด่วนภารกิจด่วน
ภารกิจด่วน
เพิ่งรู้เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อเช้า
ภารกิจด่วนครับจ่าM ก็บอกว่าเพิ่งทราบเมื่อเช้านะครับ
กำลังตักบาตรเลย เสไปบอก นี่ครับจ่าแดงสุดรอนะครับ จานแดงนะครับ จากมือรถตู้นะครับตอนนี้มาช่วยน้ำท่วมก่อนเนาะ
เป็นรถน้ำ
ยัง เดี๋ยว
ถ่ายระดับน้ำ
นี่ใส่ อ๋อ เอาจ่าโยพาไปดู โอ้
ขึ้นบ้านครับ
พี่โวลุยได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
แม่สวัสดีครับ นี่นะครับแม่ครัวนะครับทีมงานแม่ครัว สู้ๆนะครับแม่ โหครึ่งกำแพงครับ อยู่พามาดูนะครับ ถ้าค้นลงไปนี่หลายปานใดเนี่ย เครื่องเอวบ่เลยเด้ ครึ่งเอวนะครับ นี่นะครับดูความเดือดร้อนของ ชาวบ้านนะครับ พวกเราก็ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือนะครับ ส่งชุดเคลื่อนที่เร็วมานะครับ มาเสริม อะไรก็แม่ว่าไปสู่ฟังนะ ยังก็ ยังมากขึ้นเดี๋ยวน้ำบ่
น้ำแล้ว
มาไว้ดิ
มาไว้แล้วขึ้นที่แรกไปอยู่ หนองดู
ตะกี้มองนี่บ่ท่านมาบ่
บัวจ้ะ บ่ได้ขึ้นเดียวนี่ขึ้นฮอดที่
ลงไปนี่ลงไปนี่
ลงนี่ลงแล้ว
ลงแล้ว
เบื้องล้อรถไถคันนั้น
ที่แรกจมดิ
จม ไปเจอท่านแต่บัด มันมาไว้อยู่เนาะ
เนี่ยนะครับ ทีแรกท่วมล้อรถไถนะครับ ตอนนี้ลดลงไปประมาณ50 เซนละ โดยประมาณนะครับโดยประมาณ
ว่าเบิ่งอะไรยังให้ซอยบ่มีก็จะได้
นี่ครับ
มาโลดมาซอยนี่ซอยกินก็ได้
ล่าสุดนะครับ รายงานสดจากไสนี่โยดอนหัน อำเภอ ตำบลดอนหันพระยืนบ่ นั่นพระยืนบ่ ท่าพระบ่ ขอนแก่นนะครับอยู่ขอนแก่น ครับบรรยากาศ ล่าสุดประมาณนี้นะครับ ก็มี คณะของตำรวจมาด้วยนะครับหลายๆหน่วยงานนะครับมาร่วมมือกันนะครับวันนี้ วันนี้เป็นตำรวจน้ำนะครับ หมู่โจ survey อยู่นะครับตอนนี้หมู่โจกำลัง survey นะครับ โอ้รถคันนั้นสวยมากเลย อีโวไอวิโก้นะครับยกสูงนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กันเป็นนี่นะครับ